เริ่มยากขึ้น
สวัสดีครับ เอาล่ะเห็นหน้าตาแบบนี้คุณก๊อฟกับคุณไอติมคิดว่าปรัชนีหมายเลขสี่อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด ปีครับสายสืบของเราโอะอะเอะอะอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
น้องอาร์มแต่เขาเป็นสายประกวด
ใช่ใครเขาคือใคร
เขาเป็นมิสทิฟฟานี่
อาร์มเคยประกวดมิสทิฟฟานี่มาก่อนเป็นรองมิสทิฟฟานี่
สวย
แต่ก่อนคือ
เลย
ผมยาวสวยเลย
สวยเลยแล้ววันเนี้ยเปลี่ยน
ใช่
อ้าวหมอฤทธิ์ยังงงอยู่หมอฤทธิ์ยังงงอยู่
ถูกแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นแบบนี้
ใช่
เนี่ยเนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วออกแล้วนะน่าจังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ถามเรื่องนั้นเลยถามว่าเขาอายุเท่าไหร่
อยากรู้อยากรู้
คุณคุณสามคนคุยกันเรื่องอื่นหมดเลย อายุ
เนี่ยประกวดปีสักสี่ห้าหกปีที่แล้วประมาณนี้
แอร์ขอแอร์ขอเดาเลย
อ่ะได้
แอร์ขอเดาว่าน้องอาร์มอายุยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
ไม่อาร์มแก่กว่านั้น
คุณอ๋อง
อ๋องว่ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอ่ะหมอฤทธิ์กำลังงงงอยู่
เอ่อฤทธิ์บวกกันหารสองแล้วกันครับ
อ้าวอายุเท่าไหร่ดี
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เล
อ่ะอยู่กันตรงกลางนี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเอาครับคุณก๊อฟคุณไอติมไม่รู้ว่าสายสืบของเราจะช่วยคุณหรือเปล่า keyword ที่ผมอยากจะให้คุณก็คือหล่อด้วยสวยดีคุณก๊อฟคุณไอติมครับคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่สี่ตัวเพลงคนดัง Close Up และความทรงจำจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ครับ
ใช้แน่นอนครับ
ใช้แน่นอนอีก
ผมขอเป็นความทรงจำครับ
ความทรงจำเรามาฟังความทรงจำนี้กันเลยครับ
ก็คืออาร์มเนี่ยเคยประกวดมิสทิฟฟานี่มาสามปีก็คือปีสองพันแปดปีสองพันสิบสามและปีสองพันสิบสี่
เคยประกวดมิสทิฟฟานี่ปีสองพัน
แปด
แปด สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่นี่คือความทรงจำของปรัชนีหมายเลขสี่งั้นเรามาลุ้นกับคำตอบจากปากปรัชนีหมายเลขสี่คุณอายุยี่สิบแปดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบปี
อายุสามสิบปีเคยประกวดมิสทิฟฟานี่
ใช่แล้ว
นะครับปีสองพันแปด
แปด
ตอนนั้นเราไปประกวดเพราะอะไรปีสองพันแปด
สองพันแปดคือโดนบังคับไปเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นเราเป็นเกย์นี่แหละตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเห็นว่าหน้าสวยดีก็เลยให้ต่อผมขึ้นไปแล้วก็เข้ารอบสิบคนสุดท้ายอะไรเงี้ย
อ่านั้นปีแรกโดนบังคับขึ้นไปนะเออพอปีสองพันสิบสาม
สองพันสิบสามเนี่ยคือเราเนี่ยอยากเป็นผู้หญิงจริงๆแล้วก็เหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราอยากลองเรียนรู้ว่าเราเนี่ยจะใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงนะเราจะเป็นยังไงเราก็เลยแต่งหญิงไปแล้วก็ขึ้นประกวดสองพันสิบสาม
แต่งหญิงไปตอนนั้นเราเราสภาพเราเป็นหญิงไหม
เราเริ่มทำหน้าอกเลยเพราะว่าเป็นคนทำอะไรเร็วมากอะไรเงี้ยก็ทำหน้าอกเลยแล้วก็ take ฮอร์โมนเลยก็เริ่มเป็นผู้หญิง
อ่าเริ่มเป็นผู้หญิงก็ขึ้นประกวดเลย สองพันสิบสาม ได้รางวัลไหม
ก็เข้ารอบสิบคนสุดท้ายเหมือนกัน
สิบคนสุดท้ายเหมือนกันและมาพอมาปี สองพันสิบสี่
สองพันสิบสี่เนี่ยคือมันเป็นปีสุดท้ายแล้วที่เราจะลงได้เราก็ลงไปขำๆเล่นๆอะไรเงี้ยเราก็ได้รองอันดับสองแล้วก็ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนมา
อ่าได้รองอันดับสองและขวัญใจช่างภาพด้วย พอมาจบการประกวดปุ๊บ ตอนนั้นเราก็ต้องเป็นผู้หญิงอยู่สิ
ใช่ก็คือใช้ชีวิตมาตลอดแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนปีนี้แหละค่ะ
ปีนี้เลย
ใช่เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นเป็นแบบนี้เหมือนเดิม
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาร์มรู้สึกว่าอาร์มสามารถลองได้แล้วก็เรียนรู้ได้ว่าอาร์มชอบอะไรอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งสิ่งไหนเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขอะไรเงี้ยก็เลยเลือกสิ่งสิ่งนั้นเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นจะมองว่าแปลกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อาร์มรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราเองเนี่ยจะอยู่กับมันตลอดชีวิตเองในช่วงชีวิตแต่ละช่วงเนี่ยมันมีความสุขในแต่ละแบบของมันอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงชีวิตตอนนี้เรารู้สึกว่าเรา happy กับการเป็นแบบนี้เรารู้สึกว่าไม่อยากให้ใครเนี่ยมากำหนดว่าเพศเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเราอยากให้มองข้ามเรื่องเพศไปแล้วก็ มองว่าทุกคนสามารถทำได้ทุกอย่าง
โอ้เราสามารถทำได้ทุกอย่าง เราจะเป็นเพศใดก็ตามขอให้เราเป็นคนดีตั้งใจทำดีให้กับสังคม
ถูกต้อง
วันนี้นะครับขอขอบคุณคุณอาร์มด้วยนะครับวันนี้ครับที่มาแชร์ประสบการณ์ขอบคุณครับเชิญครับ